สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2568 เรามาถึงชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกแล้วค่ะผู้ที่เกิดวันที่ 17 พฤศจิกาถึง 15 ธันวา มาดูกันนะคะว่าชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกในช่วงเดือนตุลาคมนี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างมาดามขออนุญาตชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าชาวราศีพิจิก หรือลัคนาพิจิกในช่วงเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2568 นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไพ่ใบแรกได้ไพ่2ไม้เท้านะคะ2ไม้เท้าก็บอกว่าชาวราศีพิจิก หรือลัคนาพิจิกเองเป็นช่วงจังหวะที่มีเรื่องเดินทางนะ มีเรื่องเดินทางอยู่บ่อยๆ หรืออาจที่จะต้อง กำลังมีแผนกำลังมีโครงการกำลังมีแผนที่จะเดินทางไปต่างประเทศสำหรับชาวราศีพิจิก หรือลัคนาพิจิกบางคนมีแผนที่จะเดินทางไปต่างประเทศแต่ยังไม่ได้ไปในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะ อาจจะเป็นแผนในช่วงเดือนตุลาคมว่าฉันจะไปต่างประเทศนะ อาจจะมีการจองทัวร์นะคะ อาจจะมีการจองที่พัก อาจจะมีการจอง สายการบินต่างๆสำหรับบางคนที่ไปเองสำหรับบางคนที่จะไปกับทัวร์ก็มีเกณฑ์ของการจองทัวร์เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นชาวราศี พิจิกหรือลัคนาพิจิกบางคนมีเกณฑ์มีแผนของการจะเดินทางไปต่างประเทศในอนาคตข้างหน้า แต่บางคนก็มีแผนของการที่เรียกว่ามองหาโอกาสมองหาอนาคต แต่ยังแค่มองหาแต่ยังอยู่ที่เดิม ยังไม่กล้าตัดสินใจที่จะออกไปข้างนอก หรือบางคนมีแผนของการที่ อยากจะทำอะไร ที่เกี่ยวกับด้านโลกออนไลน์เกิดขึ้น หรือบางคนอาจจะมีช่วงของการที่เรียกว่า เข้าไปข้องเกี่ยวกับชาวต่างชาติก็เป็นได้ ดังนั้นเรามาดูว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิก หรือลัคนาพิจิกในช่วงเดือนตุลาคม มาดูในตำแหน่งกระดุมพระการเงินบ้าง การเงินได้2ดาบ2ดาบในที่นี้เขาบอกว่าการเงินของชาวราศีพิจิก หรือลัคนาพิจิกยังไม่ค่อยดีเลย ดูจะคิดเครียดเรื่องการเงินซะด้วยซ้ำไป มันเป็นการที่เรียกว่ามืดแปดด้านต้องบอกวันนี้มืดแปดด้านหาทางออกไม่เจอ ไม่รู้จะเอายังไงดี มันเกิดความแปรปรวนในด้านอารมณ์ว่า เฮ้ยรายรับกับรายจ่ายฉันไม่ balance กันเลย แต่บางสิ่งบางอย่างเห็นไหม มือที่ถือดาบอยู่สองข้างมันยังวางลงไปไม่ได้เพราะมันเป็นสิ่งที่ต้องรับผิดชอบมันเป็นสิ่งที่ต้องจ่ายแต่ยังมองหาตัวเงินไม่เจอเลยเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยค่อนข้างเครียดมากเกี่ยวกับเรื่องการเงินมืดแปดด้านหาทางออกไม่เจอไม่รู้จะเอายังไงดีไม่รู้จะไปแบบไหนดีเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิก ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณต้องวางแผนการใช้เงินให้ดีๆ เพราะมันเป็นช่วงที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักเรื่องการเงินนะคะของคุณต้องดูว่าอะไรที่มัน จำเป็นที่สุดต้องจ่ายอันนั้นก่อนอย่างเช่นว่าตุลาปลายตุลาบางคนลูกเปิดเทอม แล้วต้องจ่ายค่าเทอมบางโรงเรียนเขาเก็บเร็ว เปิดเทอมปุ๊บเขาเรียกเก็บเงินเลยมันก็จะกลายเป็นว่าอุ๊ยเครียดหาทางออกไม่ได้ค่าใช้จ่ายอันนี้ก็โอ้ต้องผ่อนรถน่ะโอ้ต้องผ่อนบ้านน่ะโอ้ค่าเทอมมามันอย่างเงี้ยมันก็เลยคุณต้องดูว่าอะไรที่ ต้องจ่ายก่อนสำคัญที่สุดคุณต้องจ่ายนั้นก่อนอย่างเช่นใครผ่อนบ้านอยู่ คุณต้องผ่อนบ้านก่อน เพราะว่าถ้าเลยเวลาไปแม้แต่วันเดียวเขาคิดดอกเบี้ยเพิ่มใครที่ผ่อนรถผ่อนไฟแนนซ์อยู่มันก็ต้องผ่อนอันนั้นก่อนผ่อนบ้านผ่อนรถต้องผ่อนก่อนค่าเทอมล่ะค่าเทอมสำคัญไหมค่าเทอมก็สำคัญแต่เราสามารถไปคุยกับโรงเรียนได้ว่า เดือนนี้ช่วงนี้ยังไม่สะดวกขอเลื่อนไปอีกสักเดือนหน้าได้ไหมมันอาจจะมีการผ่อนผันได้สำหรับค่าเทอมเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่กำลังประสบปัญหาตรงนี้คุณต้องดูความสำคัญในแต่ละขั้นตอนคุณไม่สามารถไปคุยกับธนาคารได้หรือคุณไม่สามารถไปคุยกับไฟแนนซ์ได้ว่าเดือนนี้ขอจ่ายช้าสัก 4-5 วันได้ไหมไม่ทำได้ ทำไม่ได้นะคะไม่มีใครอนุมัติให้คุณได้เพราะมันเป็นการจ่ายผ่านธนาคารมันเป็นการที่พนักงานก็อนุมัติให้คุณไม่ได้ดังนั้นต้องเอาความสำคัญก่อนหน้าหลังต้องวางแผนวางระบบให้ดีๆทีนี้ตำแหน่งต่อมา พันสหัชชะเพื่อนฝูงพี่น้องได้8เหรียญเขาบอกว่าเพื่อนฝูงพี่น้องโดยเฉพาะเพื่อนที่สนิทพี่น้องที่สนิทกับเราคนที่ถัดจากเราลงไป อาจที่จะกำลังหางานให้เราหรือเพื่อนสนิทกัลยาณมิตรที่สนิทกับเราอยู่ใกล้ชิดตัวเราแบบเนี้ย กำลังหางานให้เราเรียกว่าในช่วงเดือนตุลาคมเนี้ยถึงการเงินจะไม่ดีก็จริงแต่มันมีโอกาสที่เพื่อนฝูงเราพี่น้องเราจะหางานมาให้แล้วทำให้งานนั้นนะเยอะนะล้นมือนะแต่มันเป็นการที่เรียกว่ามันยังทำไม่เสร็จมันอาจจะกว่าจะได้ค่าตอบแทนอาจจะไปเป็นเดือนถัดไปเพราะฉะนั้นในเดือนตุลาคมมันเลยทำให้ยังอึดอัดเกี่ยวกับเรื่องลาภผลรายได้รายรับรายจ่ายต่างๆที่ทำให้รู้สึกมืดแปดด้าน ตำแหน่งต่อมาพันธุได้ความสัมพันธ์ในครอบครัวได้เด็กเหรียญ ต้องบอกว่าชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกถ้าใครมีลูกมีหลาน คุณน่ะสปอยลูกหลานมากเกินไปจนทำให้ฐานะความเป็นอยู่การเงินของคุณน่ะค่อนข้างขัดสน มาจากการที่เรียกว่ารักลูกรักหลานสปอยลูกหลานมากเกินไปความสัมพันธ์ในครอบครัวของคุณมันก็กลายเป็นว่าถ้าชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกคุณยังเด็กอยู่ หรือคุณยังอยู่ในช่วงวัยรุ่นวัยเรียนคุณใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยแล้วก็พ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่สปอยคุณมากเกินไปจนทำให้คุณเนี่ยไม่ค่อยเห็นคุณค่าของเงินเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ย จะใช้จ่ายมันจึงเป็นการใช้จ่ายเกินตัวโดยไม่คิดมันจะติดนิสัยไปจนเราโตส่วนสำหรับใครที่เป็นผู้ใหญ่อย่างที่บอกถ้าคุณยังไม่มีลูกยังไม่มีครอบครัวแต่อยู่ในครอบครัวใหญ่อยู่กับคุณพ่อคุณแม่อยู่กับพี่น้อง คุณก็เป็นคนที่มีนิสัยใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะสปอยตัวเอง ไม่ได้หมายถึงจะไปสปอยคนอื่นนะแต่จะสปอยตัวคุณเองใช้จ่ายฟุ่มเฟือยโดยที่ ทำให้บางทีใช้เดือนไม่ชนเดือน ทีนี้สำหรับ ชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านหรืออาคารที่อยู่อาศัยของคุณเนี่ยเขาบอกว่า สวดมนต์น้อยเกินไปนะหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตา ให้กับตัวเองและก็ให้กับสรรพสัตว์กล่าวขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรและกล่าวอโหสิกรรมให้กับคนที่ล่วงเกินเรานะคะคิดร้ายคิดไม่ดีต่อเรา แล้วก็ ค่อยกรวดน้ำนะคะกรวดน้ำ ระหว่างกรวดน้ำก็ขอให้ผลบุญสำลิดผลต่อตัวคุณ ยกถวายพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เทพทุกองค์เทวดาประจำตัวเรา ยกถวายให้กับเทพทุกองค์ที่ปกปักรักษาตัวเราและเทวดาประจำตัวเรา แบ่งผลบุญให้กับผู้มีชีวิตอยู่ที่เป็นลูกเป็นหลานเป็นคนในครอบครัวเป็นคู่ครองเป็นพ่อแม่เราที่ยังมีชีวิตอยู่แบ่งผลบุญให้ไป แล้วค่อยอุทิศให้กับญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วก็เอ่ยชื่อด้วยนะคะ จากนั้นแล้วอ่ะไม่ใช่อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรก็ต้องบอกว่า หากข้าพเจ้า เคยมีหนี้เวรหนี้กรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรตั้งแต่อดีตชาติจนถึงชาติปัจจุบันจะอยู่ภพใดหรือภูมิใดก็ตาม ขอให้มีส่วนร่วมที่จะได้รับอานิสงส์ผลบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำในวันนี้และเมื่อได้รับผลบุญนี้แล้วก็ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้าไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้น ให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรือง และขอให้หลุดพ้นจากการเป็นหนี้เวรหนี้กรรมต่อกันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญแค่นี้เราไม่ต้องอุทิศเมื่อได้รับผลบุญแล้วนะก็ขอให้เขาไปสู่ภพภูมิที่ดีเท่านี้มันก็เป็นการที่เรียกว่าเหมือนอุทิศให้แล้วนะคะ ตำแหน่งต่อมา ปุตตะ โครงการใหม่ๆได้อัศวินไม้เท้าเขาบอกว่ามีโอกาสที่จะได้รับโครงการใหม่ๆนะสำหรับใครที่ทำงานประจำใครที่ทำงานราชการเพียงแต่ว่างานใหม่ๆโครงการใหม่ๆที่คุณจะได้รับมอบหมายให้ทำเนี่ยมันอาจจะดูเหนื่อยนะมันอาจจะไม่ได้อยู่ในออฟฟิศมันไม่ได้อยู่กับที่มันต้องมีเกณฑ์เดินทางอยู่บ่อยๆคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าทำไมคนอื่นได้นั่งสบายแล้วเราเหนื่อยเราร้อนอยู่คนเดียว ถ้าอยากก้าวหน้าก็ต้องทำนะคะทีนี้ตำแหน่งนี้ถ้ามามองถึงว่า ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจเองหรือทำอาชีพอิสระต่างๆเขาบอกงานที่เกี่ยวกับด้านการใช้คำพูดงานที่เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางต่างๆจะส่งผลที่ดีให้กับตัวคุณถ้าเริ่มต้นทำแล้วจะทำให้ ไปได้อย่างสบายๆนะคะไปได้อย่างฉลุยเพราะคุณเป็นคนที่พูดเก่งคุยเก่งพรีเซนต์ตัวเองได้เป็นอย่างดีในตำแหน่งต่อมาจึงเป็นตำแหน่ง อัศวินดาบนะคะ อัศวินดาบเดี๋ยวขอนิดนึงสำหรับความรักสำหรับคนโสดความรักสำหรับคนโสดคุณจะเจอคนเจ้าชู้เข้ามาในชีวิตคุณนะคะในช่วงตุลาคมนี้คนที่เข้ามาค่อนข้างเจ้าชู้ ทีนี้มาดูในตำแหน่งอริอุปสรรคติดขัดการขัดแย้งหรือแม้กระทั่งเจ้ากรรมนายเวรหรือการถูกแทงข้างหลังต่างๆจะมีเกิดขึ้นไหมได้ ราชินีดาบไม่มีเกิดขึ้นเพราะคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนที่สามารถทำงานคนเดียวได้โดยไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำเป็นกลุ่มหรือจะต้องไปง้อความคิดใครเพราะคุณเป็นคนตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาดสามารถทำอะไรคนเดียวได้และมีโอกาสที่จะก้าวหน้าหรือบางคนชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกคุณอาจจะอยู่ในตำแหน่งที่สูงๆแล้วก็ได้เพราะฉะนั้นคุณอาจจะมีลูกน้องบริวารแต่ในช่วงนี้เขาให้ความรักให้ความเคารพคุณนะเพราะคุณยังมีอำนาจวาสนาบารมีอยู่ ที่สำคัญเจ้ากรรมนายเวรในช่วงนี้ก็ยังไม่ทำอะไรคุณเพราะยังไม่สามารถทำอะไรเราได้นะคะแต่เราถ้าเราพยายามสวดมนต์แล้วก็ ให้เขามีส่วนร่วมในการที่จะมารับผลบุญที่เรากระทำ มันจะทำให้เจ้ากรรมนายเวรค่อยๆเบาลงการถูกแทงข้างหลังยังไม่มีเกิดขึ้นนะคะในการทำงานไม่ว่าจะเป็นการทำงาน อาชีพอิสระหรือทำงานประจำ ตำแหน่งต่อมาปัตตนิ ความรักสำหรับคนมีคู่ โอ้ได้ราชาดาบ ราชาดาบในที่นี้ต้องบอกก่อนว่า ความรักสำหรับคนมีคู่คุณอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับกัน คุณอาจจะมัวแต่ยุ่งอยู่กับเรื่องงาน ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็จะเป็นผู้ชายที่บ้างาน ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็เป็นผู้หญิงที่บ้างาน ไพ่สองใบนี้มันขึ้นมาติดกันเลยนะ แล้วมันเป็นดาบด้วยกันทั้งคู่ เพราะฉะนั้นน่ะไม่ว่าชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิก ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม คุณเป็นคนบ้างาน ดังนั้น บางครั้งบางทีคุณอาจจะมองข้ามเรื่องความสัมพันธ์ ในชีวิตคู่ อย่างเช่น เจอหน้ากันหันมาเข้าบ้านมาเห็นหน้ากันเป็นอันว่าฉันรู้ละเธอไม่ได้ไปไหน เธออยู่ในบ้าน ฉันก็เข้าห้องอาบน้ำแต่งตัว อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ เข้าห้องไปนั่งทำงานต่อ บางทีเอางานกลับมาทำต่อที่บ้าน จนบางครั้งบางทีคุณไม่มีเวลาให้กับครอบครัว ถามว่าจะมีเรื่องมีราวกันไหมต้องคุยต้องเคลียร์บ้างนะ ต้องคุยต้องสร้างความโรแมนติกบ้าง ไม่ใช่เอาแต่บ้างานอย่างเดียว เดี๋ยวคู่ครองจะเข้าใจผิด หาอะไรที่มันแบบ กลับมาถึงปุ๊บ ไม่ใช่อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จคุณรีบเข้าห้องเอางานคว้างานขึ้นมาทำ อยู่ข้างนอกคุณก็ทำงานแล้วกลับมาคุณต้องมีเวลาให้กับคนในครอบครัวบ้าง สร้างความโรแมนติกให้แก่กันบ้างแล้ว มันก็จะทำให้ครอบครัวคุณยืนยาว เพราะว่าคู่ครองคุณเองเขาก็เป็นคนค่อนข้างบ้างานเหมือนกัน เขาจึงเข้าใจคุณ แต่ก็บางทีชีวิตคู่นะ มันก็ต้องมีการที่เรียกว่าพูดคุยกันบ้าง ในตำแหน่งนี้ถ้ามามองถึงเจ้านาย <coughs> เจ้านายหัวหน้างาน สำหรับใครที่ทำงานประจำเจ้านายหัวหน้างานมีโอกาสที่จะผลักดันคุณนะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณนะ เพราะเขามองถึงความมีศักยภาพในตัวคุณ ว่าคุณหนึ่งคุณมีความกระตือรือร้นสองคุณมีอำนาจมากพอ หรือคุณเป็นคนที่ดูมีบารมีที่จะสามารถเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณให้ไปอยู่ในตำแหน่งใหญ่ๆในตำแหน่งสูงๆได้ ในช่วงนี้มีศัตรูเปิดเผยไหมศัตรูเปิดเผยถึงมีในตอนนี้ก็ไม่สามารถทำอะไรคุณได้ คุณเป็นจังหวะที่คุณมีบารมีเหนือกว่านะคะ ตำแหน่งต่อมามรณะการพลัดพรากสูญเสียเจ็บป่วยจากลาหรือแม้กระทั่งอุบัติเหตุจะมีเกิดขึ้นไหมพลัดพรากสูญเสียไม่มีนะคะ เจ็บป่วยเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเจ็บป่วยถ้าวัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงาน ถือว่าแข็งแรงดี ยังไม่มีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยแต่ระมัดระวังเรื่องการขับรถขับลาสักนิดนึงนะอย่าเร็วเกินไป อย่าประมาทเกินไป มันไม่ถึงขั้นเลือดตกยางออกแต่มันไปเฉี่ยวไปชนเขา มันก็ทำให้เสียเงินได้บางคนบอกไม่เป็นไรมีประกันอ่ะเสียเวลาแน่นอนนะคะ แต่บางคนต้องบอกก่อนนะ ชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกบางคนใครที่อยากมีลูก มีเกณฑ์ที่จะได้ลูก มีเกณฑ์ที่จะท้องได้นะคะ แต่เรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ว่าจะวัยไหน ในช่วงนี้จัดว่ายังดีอยู่ ยังสุขภาพแข็งแรงดี ใครที่เป็นโรคประจำตัวก็อาจที่จะต้องไปแค่ตามหมอนัด แต่ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมมาจากนั้น ตำแหน่งต่อมาสุภะนะคะ สุภะ การอะไรนะเกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้6ดาบ6ดาบเขาบอกว่าจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายและมันเป็นการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปใน ที่สถานที่ที่มันไกลจากที่เดิมที่คุณอยู่เพราะฉะนั้นมันจึงการเป็น ต้องอพยพไปทั้งครอบครัวเพื่อไปตั้งรกรากใหม่ในการที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ ไม่ได้อยู่ที่เดิมนะไม่ได้เป็นใหญ่ในที่เดิมนะคะต้องมีการอพยพเดินทางออกไปอาจที่จะไปแล้วอาจจะเจออุปสรรคบ้างเจออะไรที่มันเหมือนกับคนเรารับน้องใหม่เนาะพอเราไปต่อให้เราไปอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าเขาแต่มันก็มีเกณฑ์ของการรับน้องใหม่เกิดขึ้นไม่ได้ไปแล้วโอ้โหลาภหรูปูพรมด้วยดอกกุหลาบกีบกุหลาบอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะถ้าสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเขาบอกว่าช่วงเนี้ย ธุรกิจส่วนตัวของคุณต้องระมัดระวังการที่อย่าทำอะไรตุกติกหมกเม็ด อย่าทำอะไรที่มัน ไม่ซื่อสัตย์ ต้องทำอะไรด้วยความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาไม่งั้นคุณอาจจะมีเรื่องมีราวเกี่ยวกับธุรกิจของคุณเกิดขึ้นได้นะคะ มาดูในตำแหน่งต่อมาตำแหน่งกรรมะการงาน การงานได้ไพ่1ไม้เท้านะคะ1ไม้เท้าเขาบอกว่าในช่วงของเดือนตุลาคมเนี้ยชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกมีเกณฑ์ว่าจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะที่มันเป็นการที่มีคนหยิบยื่นให้คนให้โอกาสคุณแล้วจะได้ลงมือทำในช่วงเดือนตุลาคมนี้ส่งผลให้คุณทำได้มันเป็นเรื่องที่คุณถนัดคุณสามารถทำแล้วประสบความสำเร็จอย่างที่คุณคาดคิดเอาไว้ ทีนี้มาดูในตำแหน่งต่อมา ลาภะโชคลาภอุ้ย ราศีพิจิกมีเกณฑ์มีโชคลาภนะ เพียงแต่ว่าโชคลาภของคุณเนี่ยจะก้อนเล็กก้อนโตมันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคน คนเราทำบุญมาไม่เท่ากันบางคนก็อาจได้ลาภก้อนโตบางคนก็อาจจะได้ลาภแค่เพียงเล็กๆน้อยๆหรือบางคนก็อาจจะได้ลาภจากคู่ครองของคุณที่อยู่ไกลกันอยู่ไกลกันไม่ได้อยู่ด้วยกันบางคนเนี่ย แต่งงานแล้วมีคู่แต่ด้วยเหตุภาวะของการที่เรียกว่าทำงานต่างถิ่นต่างแดนแล้วก็เลยอยู่ไกลกันคุณอาจจะได้รับเงินจากคู่ครองของคุณอาจจะได้มากกว่าเดิมอาจจะได้ก้อนโตกว่าเดิมในช่วงเดือนตุลาคมนี้ก็เป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกมีเกณฑ์มีโชคลาภสุดแล้วแต่โชคลาภในแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน แล้วก็ไม่เท่าเทียมกันด้วย ไพ่ใบสุดท้ายตำแหน่งวินาศ วินาศในที่นี้ได้ไพ่ The Star The Star บอกถึงการที่เรียกว่าคุณนะมีความโดดเด่นเพราะฉะนั้นศัตรูเปิดเผยศัตรูลับๆมีไหมศัตรูลับๆก็มีแต่ช่วงจังหวะเนี้ยมันมีดูมีบารมี ดูมีความโดดเด่นมันจึงทำให้ทั้งศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผยยังทำอะไรคุณไม่ได้คอยจ้องดูจังหวะมากกว่านะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครที่มีคดีความ ใครที่มีคดีความมีโอกาสที่จะชนะคดีไหม มันยังไม่ได้มีโอกาสยังไม่ได้ฟันธงว่าชนะคดีนะ เพียงแต่ว่า เอกสารหลักฐานต่างๆของคุณเนี่ยมันดูชัดเจนกว่า คู่กรณีของคุณ มันจึงทำให้โอกาสที่จะชนะคดีหรือเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะคดีเนี่ย มันขึ้นอยู่ที่ทนายความ ทั้งสองฝ่าย มันอาจที่จะทำให้คุณมีโอกาสชนะได้ ขึ้นอยู่กับทนายความมากกว่านะคะ คนที่เขาเข้ามาช่วยคุณพูดเข้ามาช่วยคุณ ทำคดี มันจะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสที่จะชนะได้ อยู่ที่ตัวคุณว่าเลือกทนายเก่งแค่ไหน ดีแค่ไหน กินสองฝ่ายหรือเปล่า ต้องระวังตรงนี้ด้วย ส่วนความทุกข์ใจของคุณเนี่ย คุณอาจจะเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ รักความสบาย ต้องพูดอย่างนี้ ชาวราศีพิจิกเป็นคนค่อนข้างรักความสบาย ดังนั้นความทุกข์ใจของคุณก็คือการที่เรียกว่าอยากมีงานเข้าตลอดเวลา แต่ฉันไม่ชอบทำงานประจำ ฉันไม่ชอบให้ใครมากดขี่ ฉันไม่ชอบอยู่ในกฎใน กฎในระเบียบในกรอบต่างๆ ดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าอยากทำงานจ็อบ อยากทำงานอิสระ บางคนถ้าทำงานประจำก็จะเครียดว่าไม่อยากทำงานประจำแล้วว่าน่าเบื่อจังเลยอ่ะ มันต้องมาอยู่ ต้องมาคอยแคร์คนนั้นคนนู้นคนนี้ อยากจะทำงานที่มันเป็นอาชีพอิสระ รับงานเป็นจ็อบๆไป มันก็ดีไหมมันก็ดีอยู่นะ มาดามก็ทำงานเป็นจ็อบแล้วเพียงแต่ว่า มันต้องไปคาดมันคาดหวังไม่ได้เลย บางทีมันก็มีงานเข้ามา บางทีมันก็ไม่มีงานเข้ามาเลย เพราะฉะนั้นน่ะ ก็ต้องพิจารณาดีๆว่าคุณก็มีความกังวลไง ถ้าทำงานจ็อบ เดี๋ยวเกิดมันมีบ้างไม่มีบ้างล่ะกับทำงานประจำตรงนี้มันก็มีความมั่นคงมากกว่า มันจึงทำให้คุณยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจไปทำงานที่มันเป็นอิสระของตัวคุณเองได้ คุณก็ทำเป็นรายได้เสริมสินะคะทำงานจ็อบเป็นรายได้เสริม เมื่อทำแล้วเรารู้จักคนเพิ่มมากยิ่งขึ้น แล้วเรารู้สึกว่า เอ้ย มันมีแบบไม่ขาดมือเลย เราค่อยออกจากงานประจำนะคะ จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีพิจิก หรือลัคนาพิจิก ใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ